ในคลิปที่แล้วเราได้ทำการสุ่มเจ้า McLaren ไปซึ่งค่อนข้างที่จะเจ็บหนักอยู่ ในคลิปนี้ผมมีตัวช่วยให้มาช่วยเหลือ นั่นก็คือ น้องแมว ดูสิจะเป็นยังไง
อ้าววันนี้มีแขกรับเชิญช่วยสุ่มเจ้า McLaren P1 นะครับ เนี่ยถ้ากดได้เจ้า McLaren P1 เนี่ยเดี๋ยวจะได้อาหารแมวเลียชั้นเลิศนะครับผมอืมแถมปลาทูหนึ่งเข่ง วันนี้น้องจะมากด McLaren อยู่ไหนเมาส์อยู่ไหนอยู่นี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 ่ น้องจะสุ่มทีละหนึ่งจึ๊กกึ๊ก มา เอารัวแล้วน้องแฮ ใส่แล้ว มาแล้วนะฮะมาแล้วมาแล้วมาแล้วลุ้น ลุ้น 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 ลุ้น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  ไม่ดูดูว่าอะไรออกมา เย้สุดยอดไปเลยน้องเฮ McLaren P1 มาแล้ว เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ใช้หัดแมวแล้วหัดเทพชื่อหัดแมวเป็นไงเป็นไง หัดแมวมี McLaren P1 สุดยอดมากเลย ไปเดี๋ยวซื้อปลาทูให้ไป
ร้านบริการเติมเกมมือถือ Z Gold TH สำหรับสายเกมเมอร์มีบริการเติมเกมที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี พับ จี Free Fire Arena Breakout โดยเฉพาะเกม Racing Master ราคาถูกกว่าซื้อในเกม ใช้เพียงเลข UID และ QR Code เติมรวดเร็วทันใจปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีพี่ๆแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากคุ้มอยากชัวร์ต้อง Z Gold TH เท่านั้น กดลิงก์ใต้คลิปได้เลย แล้วไปสนุกด้วยกันในเกม Racing Master